มาแล้วครับตำนาน นี่รถตำรวจหรือเปล่า
ไง เท่ป่ะ
โคตรเท่ โหเสียงโคตรนุ่ม
อืมโคตรน่าเที่ยวเลย
นึกว่าขี่ยานเป็นไง ขอสอบถามความรู้สึกในการขี่หน่อยครับ
นุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มมากเลยเหรอ
เหมือน เหมือนขี่เมฆ
ขี่เมฆลอยบนท้องฟ้า วันนี้ขอกลับมากับ เอฟ หก บี ไม่ใช่ นี่ Honda Growing F หก ซี นะ ตำนานคันนั้นที่คนหูทักมาเป็นล้าน วันนี้กลับมาให้แล้วกับราคาโดนๆกับ Goldwing คันนี้บอกเลยว่าสภาพโคตรกริบไมล์ สามพัน โลปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด เท่านั้นนั้นเพื่อนอะให้ไล่ดูยาวๆไปเลยวันนี้ไม่เร่งรีบนะ เพราะว่าสภาพสวยจริง บอกเลยว่าใครมาดูตัวจริงที่ร้านไม่มีผิดหวังแน่นอนกับตัวนี้ หกสูบเครื่องพันแปดนะดูดิ ท่อเธอเงาวับกระเป๋า แต่งให้สองใบแบบว่าสภาพสวยๆเลย ใช้งานก็ง่ายใช่ไหมพี่ตู้โอ้โห ไม่กิบ ไม่อะ แล้วดูดิ ตัวคงตัวเครื่องดำเมี่ยมแล้วดูตรงนี้ไม่มีแม้แต่รอยกะหรือขนแมวอะ
ส่องกระจกได้เลยอ่ะ
เออ
เนี่ยใครอยาก
ของอะไม่สามพันโลด้วยอะไม่อยากจะอวด
เหรอ อุ้ยใช่เหรอ เออจริงว่ะ
ใช่ ของแท้ใครที่รออยู่วันนี้กลับมาให้แล้วนะ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่าได้ขี่เครื่องพันแปดแบบนี้เลย สนใจก็โทรหาน้องกาฟิวได้เลย ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่งหรือว่าใครอยากมาดูรถนะ ต้องรีบแย่งกันแน่ๆ บอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆ ใครได้ไปโคตรคุ้ม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว